เออสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ อือหือพี่น้องผู้ได้ซื้อเลขน้องแทนบ่พี่น้องถ้าผู้ได้ซื้อเลขน้องแทนก็คือสิถืกอยู่แล้วเนาะซื้อกลับไปกลับมาพี่น้องเอ้ย สี่หกเนาะสี่หกอ่า สี่หกหกสี่มันก็อันเดียวกันเนาะเพราะว่าถ้าซื้อเป็นก็กลับไปกลับมาเนาะถ้าผู้ได้ซื้อก็ถืกเนาะ ถ้าผู้ได้ ถ้าผู้ได้บ่ได้ซื้อก็บ่ได้ถืกเนาะถ้าผู้ได้เข้าไปเบิ่งคลิปแม่น้องแทนก็ อาจสิถืกเนาะหรือว่าหรือว่าบางคนก็บ่ซื้อก็มีเนาะตอนนี้นะบรรยากาศฝนตกพี่น้องจ๋า บรรยากาศฝนตกตอนนี้นะฝนตกแย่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 เลย อ้วน อ้วน น้องแทนบอกสี่หาพอน้องแทนบอกหกสี่มันออกสี่หกเนาะพี่น้อง ก็ <coughs> ก็คล้ายๆกันนั่นแหละเนาะถ้าผู้ใดซื้อเป็นก็ถือเนาะ พอน้องแทนเพิ่นฟันพี่น้องเอ้ยแต่เฮาเฮาบ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง อ๋อฝนตกพี่น้อง อ้วน อืมฝนตกแข่งฝน พอน้องแทน พอน้องแทนอัน ตัดหญ้าแข่งฝนพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปพาไปเบิ่งหมากแก้วมังกรแต่ว่าปิดไปกินแล้วปิดไปกินปิดไปกินประมาณเกือบสิบหน่วยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยหวานหวานขนาดปิดแล้วไปกินก็ยังหวานหวานพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดซื้อก็ซื้อกลับไปกลับมาก็อาจสิถึกเนาะ ว่านมีข่าวดีจะมาบอก <laughs> บ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ย อืม จักเรือจักหน่วยพี่น้องเอ้ย เรือหน่วยเดียว เรือหน่วยเดียวซ้ำ อืมตอนนี้นะฝนตกเริ่มแห้งมาแล้วพี่น้อง ฝนตกฝนตกเริ่มแห้งมาแล้วตอนนี้ฮะอยู่ใต้ห่มไม้พี่น้องกับบรรยากาศ <laughs> พอน้องแทนคือสิเสียใจตัวเองพันตัวเองบ่ได้ซื้อเลยเนาะ เฮาพันเฮาพันกะเฮาพันกับพันแม่นอยู่พี่น้องเฮาพันก็วางเว้นนี่เฮากับพันว่า อันแต่ว่ามันออกสี่หกเนาะมันเฮาพันผัดสี่เจ็ดหาซื้อกลับไปกลับมาก็อาจสิอันนั้นอยู่ พอน้องแทนคือสิเสียใจมากเลย ถ้าผู้ใดถือที่เลขน้องแทนบอก <laughs> อย่าลืมฝากขนมใหม่ค่ะค่าขนมน้องแทนเด้อ อ้วน เลขออก สี่หก <laughs> จะบอกหกสี่บอกสี่หก <laughs> โอ้ยเสียดายจ้อยๆพี่น้องแต่เสียใจห้าบริซื้อ มันออกสี่หกเฮ้ยเอ้ย ถ้าเจ้าซื้อเจ้าซื้อก็ไปก็ไม่ดอก แต่ว่า เอฟ ซี เฮาก็บอก เอฟ ซี ไปแล้วบ่ฮู้ว่าสิถูกหรือบ่ถูกก็ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเขามาเม้นอยู่ว่าถ้าถูกสิให้ค่าขนมน้องแทนอยู่ถ้าผู้ใดซื้อเป็นก็อาจสิถูกเนาะป๊าดกับบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย
ถ้ามีหุ้มห้องอ่ะ
ถุงยาปลาลุงแล้วบ่โลพูนกินอาติม
มันพูดทงอาติม
อืม ฝนตกพี่น้องตอนนี้เราอยู่ใต้ร่มไม้เฮา หลังจากเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดงานก็บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย อือหือเสียดายเลขจ้อยๆพี่น้องเอ้ย เสียดายเฮาแถมเฮาก็บ่มีเงินแน่ซื้อแน่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือเฮาบอกตรงๆเลยเนาะคือเฮาบ่มีเงินแน่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยบ่ได้ซื้อซะ นี่พี่น้อง อันนี้มันสุกแล้วมั้ง นี่เหลือหน่วยเดียวแหละพี่น้องเอ้ยกายหันน่ะปิดไปเบิดแล้ว โอ้ยอยู่นอกเขาเน่า ปิดประมาณเกือบสิบหน่วยพุ่นแหละพี่น้องเหลือหน่วยเดียวนี่ เหลือหน่วยเดียวก็บ่แม่นมันอันนั้นแล้วบ่จักคือหน่วยน้อยแท้ อ้ายผล ผลก็เริ่มเยอะเริ่มยาเศร้าแล้วพี่น้อง อ่านโทรศัพท์เฮามันบ่ได้กัน กันน้ำได้พี่น้องมันกันตะแดดพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์เฮานะ เห็นบ่พี่น้องข้าวโพดมันขึ้นลาแน่ พอน้องแทนไปตัดหญ้ากับบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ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  โอ้ยเสียดายเลขจ้อยๆ ผู้ใดเม่นมาถือเลขพ่อน้องแทนก็เม่นมาหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมะขามพี่น้องโพดโพมะขาม เหลือเกินเหลือเกินจริงๆเฮาว่าถ้านะเฮาสิดองไว้อยู่พี่น้องเฮาว่าเฮาสิดองไว้ ดองไว้กินพี่น้องว่าปุ้ยโพดโพว่าจนง่าสิหักพี่น้องมะขาม ความดกความใหญ่ความดกความหนา ความดกพี่น้องเอ้ยเฮาสิพามาเบิ่งเนาะ ถุงยางนี่ก็บ่มีผู้ใดมาซื้อพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นก็อยากขายออกอยู่ หากบ่มีผู้ใดมาซื้อพี่น้องมะขาม มะขามพี่น้องมะขามโพดโพ จนง่าสิหักพี่น้องมันคือบ่เป็นหมากอื่นบ่ หึมันคือบ่เป็นหมากอื่นแล้วเบิ่งหมากซ้ำสองนิ้วสองนิ้วสามนิ้วก็มีพี่น้องเอ้ยโพดโพ ไปละไปย่างย่าง ใกล้ถนนพี่น้อง นี่เด้พี่น้องถนนใหญ่ ข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดอันนี้สิเบิดแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยเสียดาย โอ้ยเสียดายจริงๆโอ้ยมาเบิ่งเลข ข้างล่างออกหก สี่หกข้างบนออกแปดหนึ่งสองบ่สิประมาณนี้แหละเฮาเข้าไปเบิ่งเฮาเข้าไปเบิ่งเฮาเสียดายเลยพี่น้องพ่อของแทนบอกแต่ตัวเองบ่ซื้อพ่อของแทนก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยกะถ้าผู้ใด <laughs> ถ้าผู้ใดซื้อ ก็กลับเนาะถ้าผู้ใดซื้อตรงๆก็อาจสิเสียใจเนาะ
อามา
นั่นแหละพี่น้อง
แม่กินให้เบิร์ด
เอา ถือยาปะลุงแล้วไหมลูกกับบรรยากาศฝนตกเอาไว้ลูกชายกินไอติมขอกินไอติมกันเด้อพี่น้อง
มาน้อย มาน้อย
อันละสิบบาท อันมาง่ายนะ
มาน้อยมันออกลูก
อืม
มาน้อยมันออกล
อืมอืมอืมู
ก
อืม
แม่
พ่อเพิ่นมาตัดในหญ้าฝนตกบัด ตอนเพิ่นตอนเพิ่นสิตัดผัดบ่ให้ฝนบ่ตก ไข่งัวพี่น้องเอ้ย อืม
เป็นเพื่อนดีกว่า
โอ้ยเสียดาย เสียดายเลข <laughs> โอ้ยเสียดายจริงๆถ้าเราซื้อเราสิซื้อสี่เจ็ดพี่น้องมันพอสี่หกอืม โอ้ยบ่อยากเว้าเลยพี่น้องถ้าเราซื้อนะ อันนี้คือเราเว้าตรงๆพี่น้องเราบ่มีเงินแล้วเราบ่อยากซื้อแม่นอยู่ดอก ถ้าเซ็นได้มันก็เซ็นถ้าถึงเวลาผัดสิเอาเงินมาแต่ทางใดให้เขาพี่น้องนั่นแหละ
แล้วคนตรงหน่อยหนึ่ง
เราก็เลยบ่ซื้อพี่น้องเอ้ย
ตรงหน่อยหนึ่งก็ไป
ตาย โอ้ยก็บรรยากาศฝนตก หน้าเราน่ะดำดำพี่น้องเอ้ย บ่ได้พัดตั้งแต่ลงมาในครีมก็บ่ได้ค่อยใช้
อืม
เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวลาเนาะเราผัด เราผัดเฮ็ดงานแล้วเฮ็ดงานแล้วเราผัดบ่ได้ค่อยออกไปทางใดพี่น้องเราอยู่แต่ในเราอยู่แต่ในบ้านเนาะอยู่แต่ในบ้านบ่ได้ค่อยออกไปทางใดเลย โอ้ยเสียใจ ใครถูกหวยพ่อน้องแทนหรือน้องแทน เม้นเข้ามาบอกด้วยนะคะ โอ๊ยแม่น้องแทนเสียใจมากเลย อ๋อ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดสิเข้าไปเบิ่งคลิปแม่น้องแทนบ่ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปแม่น้องแทนก็ขอกดไลค์กดแชร์รัวๆหน่อยเด้อจ้าพี่น้องวันหน้าเดี๋ยวพ่อน้องแทนบอกใหม่พี่น้อง พ่อน้องแทนยอมรับว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่ เพิ่นฝันแม่น แต่ว่าน้องแทนนั่นถามเพิ่นสุดก่อนน่ะเพิ่นก็ว่า สี่ห้าสี่ห้า
ไอ้เปิดค่ะ
สี่ห้า ดื่นกันแค่แต้มเดียว
เนี่ยแม่
อืม
นี่
อ่ะบอกปะลุงนะถ้าผู้ใดถือหวย
ไปดีป้าลุง
โอ้ยแข่งพ้นแลนเด็ดนำพ้นพี่น้อง
ไปดีป้าลุง คือ คือการลุงมาหามาห้ามในเออ
ถูยาไหม
นี่จ้ะ ไปดีป้าลุง
บ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเข้าเบิ่งรับชมช่องน้องแทนฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง
เต้น
น้องแทนเด้อจ้าป้าลุงขอให้
เต้นเต้นเต้น เต้น
กดใจรัวๆกดเข้าไปเบิ่งรับชมช่องน้องแทนอุ้ยเสียใจมากเลย ที่ไม่ได้ซื้อหวย <laughs> อันนี้คือความจริงพี่น้องเฮาบ่ได้ซื้อหวยเฮาเลิกเล่นหวยเฮาเลิกซื้อแล้วเฮาซื้อนี่คือว่าซื้อนี่ซ้ำปิดถิงพี่น้องเฮาก็เลยบ่ซื้อบ่แตะเลยเสียดายเงิน แม่นอยู่ดอกพี่น้องหวังหวังรวยทางลัดแต่ว่าเฮาบ่มีบุญวาสนาแบบนี้พี่น้องเอ้ยนั่นแหละพี่น้อง ลาแล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องฝนตก กับพ่อน้องแทนเพิ่นโตตัดหญ้าพี่น้องตอนนี้เฮาก็นั่งอยู่ทางหลังคอกงัวกับ หลังคอกงัวพี่น้องว้าวลาแล้วพี่น้องอย่าลืมข่าวรับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนในเด้อจ้าป้าลุงในได้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้า เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจครอบครัวเฮาสู้สู้
บายบาย
บายบายก็เห็นนะแม่บายบายกะ
บายบายปลาลุงคือ น้องแท้คือกันลูกมาหาไงเด้
ส่งจุ๊บพร้อม
อ